สวัสดีครับพี่น้องชาววาว สุขุสุขคนครับ FC ช่องเหลืองลาบปลาตอง มื้อนี้ครับ ผมสิมาทดสอบวาวก้านล้าน ขนาด140ครับ เป็นวาวสองห้องสูตรบ่ใส่หาง อันนี้คือ test แรกนะครับ test แรกเลย เตรียมพร้อมแล้วครับ เอาเด้อ เออ ไปเลย หมุน ปอดลมแม่ ลมนรกเลยนี่แบบนี้ พอแล้วไม่ต้องเรียน อยู่บ่บ่อยู่ดอกลมแห้งอีหลี test แรกเบาหัวด้วยนี่เห็นไหม เบาหัวเนี่ย บ่ขึ้นดอกแต่นู่นหน่อยโพด บ่ลงอีกได้อบัด เดี๋ยวเสือกบ่ลงเนี่ย test แรกครับพี่น้อง เบาหัว เตรียมตะปูมาแล้ว โอ้โอ้โอ้เอาลงเบาๆ เบาไหมเบาไหม อู้แต่ลม20กว่าได้มือนี่ กาฬสินธุ์ลม20กว่าครับทางอื่นเป็นยังไง เดี๋ยวผมมีแนวมัดมาเลยมาเลยตะกล้องตามมา เดี๋ยวแกอาการก็น้ำ ลม24ครับความเร็วลมมือนี่ น่ากลัวเลยล่ะ ผมเสี่ยงดวงเอาไม่ขึ้นเทสครับเพราะว่าวาวเจ้าของเฮ็ดจังไดก็ได้ เฮ็ดจังไดก็ได้วาวเจ้าของ ปอดลมแม่บ่เคยเห็นลมเอียงแห้งปานนี้ เบาหัวเบาหัว เสียบตะปูใส่ๆวะมีพลาสติกบ่ เสียบแม่งเลย ใส่ข้างสนุยล่ะ มันลวนใส่หัวบ่เดี๋ยวลอง หนักอยู่เด้นี่เดี๋ยวเอายางนี่หัดไปนำ เฮ็ดไปทั่วครับ <laughs> แก้อาการโอ้นิ้วโป้ก็จังมันทรมาน ใส่นิ้วโป้บ่ได้ เอ้าบ่ต้องทวงสมดุลลองเลย ตึงเสือกหำตึงเสือก เดี๋ยวบ่ต้องเลียนแห้งเด้อ เอา ไป ไหวบ่ เบาคือเก่าเด่น บ่จัดสมดุลปล่อยขึ้นเลยครับ เอาขึ้นตีแล้วล่ะ มันอยู่บ่ลิโอ ปล่อยแล้วลองปล่อยดูอย่าปล่อยไหลอย่าเฝ้าปล่อยไหล หมุนบ่นั่น หมุนบ่ต้น
หมุนอยู่รอบนึง
หมุนคือตอนปล่อยเสียกหมุนบ่นี่
หมุนรับลมแห้งบ่ได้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 
บ่ได้แล้วแบบนี้ เบาหัวแห้ง
เอามันค่อยๆเอาลง
เดี๋ยวค่อยๆลงอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ต้นไม้นี่ล่ะ
ลงบ่ได้พร้อมแล้วนี่มันต้องไปไล่เราแบบนี้มันเริ่มขึ้นเลยเห็นว่าน้ำหนักหัวมันเริ่มได้ บ่หันมันบ่ขึ้นไปสูงเลยเด้เห็นว่า
ต้นไม้เด้ อาการบ่ดีมันรับลม
เบาหัวบ่ครับ เออมันสิตกได้กกไหม
เบาเบาเบา
บ่ลงบาดนี้
บ่ลงแล้วหมุนลงมา
เห็นบ่เห็นบ่
เห็น
เห็นบ่ว่าบ่ เห็นบ่ โอ้ ลงมาลงแบบนี้ เอาลงได้บ่ หรือมันเป็นน้ำลมแห้งวะ เอาลงได้บ่ มันบ่ลงได้แบบนี้
บ่มันก็คอยปล่อยเสือกนั่น
ไปไล่แล้วเอาพ่อไว้ซ้ำนี่คลิปนี้ครับ พี่น้อง อนุรักษ์สืบสานไว้ครับ การวิ่งว่าวของอีสานบ้านเฮาฟังเสียงสนุกอันนี้มัน เอาอย่าบ่ต้องไป เอาลาพี่น้องไว้ซ้ำนี่ก่อนสิไปไล่ว่าวลง เดี๋ยวมันสิโดนโพด ไปพอแล้ว